สวัสดีค่ะนะคะคุณผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะ เมื่อนี้แอดก็มาตามนะคะ สูตร คำนวณหวยนะคะ ของเซียนใบ้ต่อนะคะเลขคนเขา 94นะคะคุณผู้ชม ก็ไปตามหาเซียนก่อนนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมเลขของเซียนใบ้เป็นงวดวันที่หนึ่งนะเขาทั้งเลขหน้าเลข เขา94นะคะคุณผู้ชม เลขเด่นเพิ่นให้เด่น4รอง7นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ส่วนอันเลขหวยรัฐบาลไทยนะคะก็ของเซียนใบ้กับเขานะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแต่ว่าแอดบ่ได้เอามาลงช่องเอื้อยเขียวพารวยเด้อนะคะ แอดเอาไปลงช่องหวยไทยช่องของเอื้อยเขียว Channel นะคะเซียนใบ้เขาเต็มๆนะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะ อันนี้ก็ขอฝากช่องนำเด้อนะคะท่านผู้ชม ถ้าอยากชื่นชมสูตรคำนวณหวยลาวของเอาหวย อันนั้นก็ฝากช่องของเอื้อยเขียว Channel นะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดใส่กันบ่ได้เนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็ช่องหวยลาวนะคะ ตามต่อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ขอเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ เลขเด่นของเซียนใบ้เนาะ แล้วก็รอนะคะท่านผู้ชมเซียนใบ้ก่อนเนาะ บ่ กำลังสิมานะคะท่านผู้ชมเขากำลังถาเพิ่นก่อนเพราะว่า โอ้ว่า เรียบนี่เป็นไง รอขาเซียนเพิ่นกันนะ เสียดายเนาะว่าเขา อันนี้ได้ซื้อบ่ บ่นี่ไหม โอ้กากบาทเด้อท่านผู้ชมบ่ถูก เอา ดึงของลอตเตอรี่ทิ่มเนาะ นะคะ แล้วก็ ตั้งตัวใหม่นะคะท่านผู้ชมเนาะผ่านไปแล้วนะเขาก็เอางวดใหม่นะคะท่านผู้ชม เซียนเพิ่นก็บ่ถูกคือกัน เดี๋ยวเบิ่งหน้าไปกันมีเซียนใหม่นะ เซียนใบ้ตัวจริงนะคะ เล่นหา เลขวินเข่าหมดเลย เด่น6 5 6เอาว่าทีนี้ 832 อ่ะเด่นอะไรอีกโอ้ บ่คนมักสามโอ้คนมักชอบแล้วท่านผู้ชม <laughs> 83เพิ่นว่า นี่นะคะ เออ จังสิบ่83นะคะ ตัวเลข4ตัวเพิ่นนะคะชุด4ตัว86นะคะ86ดิน6ร่อง8นะคะท่านผู้ชม86 8กับ6นะคะท่านผู้ชม86เด่นสุดๆของเพิ่นเนาะ83 36 52นะคะ52 32โอ้เพิ่นมาเบิ่นมากัน นี่ค่ะท่านผู้ชม นะคะ อันใดอีกบัดนี้ โอ้เพิ่นว่าเลขหวย เพิ่นว่าสองหวยมันชนกันเลขเพิ่น <laughs> งวดที่ผ่านมานะคะนี่บ่ชนแบบนี้บ่ เออ เพิ่นมัก4 9ว่าซั่น โอ้ลอตเตอรี่กับบัวเขานะคะอ้าวเท่ากับรุ่นใหม่นะคะผู้ชมเนาะนะคะเด่น6รอง8นะคะสำหรับตัวเลขเด่นของเซียนนะคะงวดนี้เนาะนะคะผู้ชมเท่ากับ เลข เด่น2โอ้ยเด่น6รอง8นะคะคุณผู้ชมก็มี26 56นะคะ เนาะ ส่วนเลขในตารางของเซียนก็มี5มี8มี3นะคะ มี2มี8มี6อัน8ก็มี8 28ก็58เนาะนะคะแต่ว่าเพิ่น อันใดอยู่มัน โอ้ท่านผู้ชมมันว่าอันหนักๆเด้อ38เพิ่นว่า <laughs> นี่นะคนเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งพร้อมนะคะมันว่าอัน538ของเพิ่น อัน วันนี้เพิ่นชอบส่วนตัวเพิ่นนั่นนะคะผู้ชมเพิ่นว่า3538มี2มี8มี6นะคะมี3 5มี8มี3นะคะ ส่วนตัวเลข3ตัวของเพิ่นได้832นะคะท่านผู้ชมแล้วก็538 365นี่บ่ ไม่หลายท่านผู้ชมนะคะเพิ่นมัก เซียนเพิ่นชื่นชอบ3883นะคะ แล้วก็5336นะคะ ได้อีกบ่นี่ มาเขียนให้เบิ่งอีกแล้วเด้อท่านผู้ชม เก้าเมียง โอ้ นี่บ่นะคะเอา ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งนำคือเก่านะคะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่า86นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นสูตรนี้ของเพิ่น832538นะคะ365เนาะนะคะ835336นะคะ มันสุด4ตัวนะคะท่านผู้ชมสุด4ตัวของเซียนก็มี5286นะคะเด่นสุดๆ86นะคะ สำหรับตัวเลขงวดวันที่3นะคะ ผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะกับพิจารณาคัดกรองดีๆก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าตัวเลข เลขเด่นนะคะส่วนมากเลขเด่นเนาะเราจะเน้นไปที่เลขเด่นเลขรองก่อนนะคะ เด่น6รอง8นี่นะคะ แล้วก็ชุด2ตัวของเพิ่นก็มี52โอ้ยชุด4ตัวเนาะ5286นะคะ86เนาะ แล้วก็ ชุดเต็ม5232ทั้งหมดก็ ถ้าเกิดท่านผู้ชมว่าตัวเลขของเซียนใบ้นะคะเพิ่นเยอะ บางเทื่อก็ทุนหน่อยประมาณนี้ ท่านผู้ชมก็ เลขตารางนะคะเลขตารางเซียนใบ้นะคะเขาก็เอามาจับนะคะท่านผู้ชม จับหาเลขเด่นก็ได้นะคะเพราะว่าเลขเซียนมันก็เข้าดีอยู่นะคะบางงวดก็บ่เข้าแต่เข้าแต่เลขเด่นในตารางนะคะ 52 32นะคะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมที่เขามารับชมกะ ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ที่เขามาชมรับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะหวยลาวเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางเด้อนะคะ สำหรับเลขก็ ลาวพัฒนาเนาะ แต่ว่าเซียนเพิ่นชอบ8338ส่วนตู่เพิ่นเด้อนะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเป็นพิเศษตัวนี้นะคะ สูตร พิเศษของเพิ่นคือจังใดล่ะเพิ่นชื่นชอบบางเทื่ออาจจะเข้าของเพิ่นก็ได้เนาะ